มีกับจะ ป้าน้อง กำลังจะลงไปเอาแบบ ต้องกดอะไรปะ ไม่ต้องกด ไม่ต้อง เดี๋ยวแบตโอเค
มาเดียว สุกนี้แถลงข่าว
ไม่ได้แล้ว
เห็นไหมบอกแล้ว อุ้ยทำไมผมจะบอกว่าสุว่า สวัสดีอุ้ยน้องกรีน น้องกรีนนี่อย่าลืมถล่มไอ้สองทีมนั้นให้ยับเลยนะครับเขาถล่มทีมซับซีโร่เละเลยอ่ะวันนั้นอ่ะ เอาเหรอ ไม่เป็นไรเราบัฟได้เดี๋ยวพี่ช่วยบัฟอีกแหละ อ้าวนี่กี่สิบ ให้เชียร์ทีมตัวเอง โอ้ย ไหนบอกไม่สบาย เอาแต่ว่า แมนว่ะแมนว่ะ ให้น้องทานข้าวก่อนดีกว่า
พยายามมาก
ผมไม่สนใจ
Sorry sorry นี่ใครนะพี่คิว
ไม่ตอนนี้ซื้อผมเอง แล้วก็เพลงใหม่ล่าสุดคือ Super Girl ของ Super Junior ตอนนี้กำลังซ้อมไอคิวมันมาก่อนเลยข้างโก หน้าตาจริงจังข้างโก
เมื่อวาน
เบื่อมากใช่ไหม ปัดโทผมก็เลยไปซ้อมมาถ้า Super Girl เป็นอย่างนี้
ลืมก่อนพี่สายรออยู่แล้ว
อ้าวฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีครับ
ไม่รู้อ่ะ
ฮัลโหลชื่อน้องอะไรครับ น้องพลอยนะครับน้องพลอยจากโรงเรียน โอเคจากจังหวัดไหนครับจังหวัด ปทุมธานีนะครับอยู่ม.ไหนแล้วอะ
ห้อง
ม.4 ทับ 2 ทับ2เด็กเก่งหรือเปล่า ทั้งสองเด็กเรียนเก่งหรือเปล่าครับ
ปล่อยมันปล่อยมันอย่าไปทัก
โอ้ยแล้ว ไม่เลยไม่ทองเลยนะครับ
ไม่ค่อยจะถล่ม
ไม่เป็นไรเมื่อกี้ตอบมาว่าวงอะไรนะฮะ รู้ได้ยังไงว่าเขาคือวงไมโคร
บอกมันไม่อยากเห็นหน้าไกลๆเลย
พอจะจำได้
พอจะจำได้เกิดทันเหรอครับ
ไม่
คือเขาดังมาถึงตอนนี้ไง
อ๋อ
เอาอย่างนี้ดีกว่าถูกหรือไม่ถูกเนี่ยไปดู VTR เฉลยกันเลยดีกว่า
อ่ะอยากรู้เหมือนกันครับอ่ะไปดูวิทยากันครับว่าใช่ไมโครหรือเปล่า
ไปเลยไปเลย
จะลง
ตอนนี้เสื้อแบบนี้กลับมาฮิตใหม่อีกแล้วนะ
จับมาทางนี้
จับมาเลยดิ
เพราะรักจึงยอมไว้ใจ
นี่คือ
เพื่อซื้อหัวใจของเธอ ฉันถึงเชื่อเธอเสมอ
วันนี้พี่เจริญนะ พี่เจริญแบบเครียดอะไรในชีวิตไม่รู้น้ำลายหยดแล้วมันจะอีก
ไม่ใช่ อินมากเลยนะครับไมโครที่เป็นวงที่แบบว่าเปิดเพลงเมื่อไหร่ยังไงตอนไหนทุกคนก็ร้องได้
ใช่
จำเพลงในไมโครได้บ้าง
เมื่อกี้แหละ
เสียไหม รีบเสีย
เสียมากจำไม่ค่อยได้เพราะว่าไม่ทัน
น้องอยู่ในสายชื่อน้องอะไรนะ
พลอย
น้องพลอย น้องพลอยจำเพลง
ก่อนที่จะได้เปิดป้ายเราจะต้องให้ร้องเพลงของไมโครด้วย
ใช่ น้องพลอยครับเพลงไมโครหนึ่งเพลงที่จำได้ท่อนไหนก็ได้ว่ามาเลยครับ เอ้ย
อ่ะผ่านเถอะเปิดป้าย
เปิดให้
เราอย่าไปแกล้งเขาเลย
1 2 3 4 6 7 8 9เลือกมาเลยครับแผ่นป้ายไหนดี เลข3
หนึ่งสองสาม
เลข3เป็น โอ้โห
นาฬิกากำไร
นาฬิกากำไรของเรานั่นเองนะครับ
โชว์กันให้ดูอีกทีนะคะพลอยเดี๋ยวเราจะ
ได้ไปแล้วนะฮะได้ไปแล้ว
ส่งกลับไปให้
ใช่แล้วขอบคุณน้องพลอยนะครับบ๊ายบายจากปทุมใช่ไหม
ใช่ใกล้ๆนี่เอง
ใกล้ๆนี่เองนะฮะไม่ไกลอ่ะ
อ่ะ และวันนี้เก้าอี้มาแล้ว
คุณผู้ชมครับ เก้าอี้มาถึงแล้วแขกรับเชิญพิเศษก็มาถึงแล้ว